สวัสดี <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับช่องเซียนหลุยพระบ้านๆนะครับ EP ที่ 3 นะพี่ชาย วันนี้มีพระมาแปดองค์มาให้ FC ทุกท่านดูนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะไล่ดูทีละองค์นะครับผม นี้หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนั่งบัว ปู่ทวดนั่งบัวนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ 200 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ นี้ผมเปิดที่ 200 บาทนะครับผม เดินทาง 50 นะครับ ค่าส่ง 50 ต่อไปเป็นรูปนะครับ รูปวันนี้ไม่ทราบที่นะครับผม อันนี้ไม่ทราบที่เลย พระบุญฤทธิ์ อันนี้ไป 100 แล้วกันครับ ต่อไปหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะครับ วัดพนมยอนะครับผม รุ่นพิเศษนะครับพี่ วัดพนมยอรุ่นพิเศษ เป็นพระแท้นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ที่ 300 บาทนะครับผม ตรงนี้เปิดไว้ที่ 300 บาท ถ้าสนใจก็ค่อยทักมานะครับผม ต่อไปหลวงปู่เอื้อมนะครับ หลวงปู่เอื้อม หลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยม อันนี้ออกวัดไหน <coughs> ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับผม ข้างหลังเป็นพระสมเด็จโตนะครับ พี่ชาย อันนี้เอาไป 200 นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ แท้ทุกองค์นะครับผม นี่เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสิทโธ รุ่นรวยไม่เลิก กูให้ทำ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงนี้เอาไป 200 บาทแล้วกัน นี่เป็นรูปเหมือนเจ้าคุณนอนะครับ รูปเหมือนเจ้า <coughs> อันนี้เปิดไว้ที่ 350 นะครับ ถ้าสนใจทักมาได้นะครับผม ต่อไปสามนางนะครับ สนใจทักมาได้นะครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ